มาดูเรื่องโควิด สิบเก้า กันบ้างนะครับนี่ฮะไปดูนี่ก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่ฮะ
ครับ
กำหนดการของพลเอกเจมส์ซีแมคคอวินนะครับผบ.ทบ.สหรัฐอเมริกาครับที่ว่าเดินเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้นะฮะเก้าถึงสิบ
อืม ครับ
กรกฎาคมนะฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมีประเด็นว่าโอ้โหสคบเนี่ย
ครับ
เรียกว่ากาดตกหรือเปล่านะหย่อนยานหรือเปล่าทำไมไม่
อืม
กักตัว
ครับ
คณะของผบ.ทบ.สหรัฐเนี่ยเพราะว่าตามกำหนดตามหลักเกณฑ์เนี่ยต้องกักสิบสี่วัน
ครับ
แล้วยิ่งเดินทางมาจากอเมริกา
อืม
เป็นประเทศที่มีคนติดเชื้ออันดับหนึ่งของโลกอ่ะ
ครับ
ตายก็เยอะที่สุดในโลกอ่ะไม่กลัวกันบ้างเหรอนึกออกไหมเออก็มีการวิพากษ์วิจารณ์แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้มีภาพเหตุการณ์นะคุณเติ้ลนะนี่ว่ามีการตรวจเลยนะตรวจโรคเลย
อืม อ่าอ่า ครับ อ่า เป็นการตรวจ อ่า เขาเรียกว่าอะไร swab
สวอป
test swab test
เออ
อ่า ก็มาถึงนี่ เมื่อกี้พลเอก อ่า อภิรัชต์คงสมพงศ์ ผบทบไปรับนะฮะ ก็มีการตรวจ swab test แล้วก็ทางผบทบสหรัฐน่ะ อ่า ได้ชื่นชมมาตรการตรวจป้องกันโควิดของรัฐบาลไทยก็ให้แพร่อนุญาตให้เผยแพร่ภาพการตรวจ
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นการประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ swab test เนี่ยสำคัญนะคุณเติ้ลเพราะว่ามันเจ็บนะ
ครับ
ถ้าใครถูกเคยเคยโดนตรวจเนี่ยมันเจ็บ
อ่า อืม
นะเพราะว่ามันเหมือนกับเอาไอ้ไอ้ไม้กวาดเล็กๆอ่ะเป็นเครื่องมือแพทย์นะ
ครับ
เออแหย่เข้าไปในโพรงจมูกเจ็บนิดนึงอ่ะ
อืม
มันแหย่เข้าไปลึกไง
ครับ
เออเหมือนเราเหมือนเราแคะจมูกแล้วแคะลึกไปนิดเดียวยังเลือดกำเดาไหลเลยถูกไหม
อ่าฮะ
นี่มันเข้าไปลึกกว่านั้นนะเพื่อที่จะไปเอาสารคัดหลั่งในโพรงจมูกออกมาตรวจ
อ่า ครับ
เนี่ย
อืม
เออนี่ฮะทุกคนยอมหมด
ครับ
นะครับ swab test นี่ฮะแล้วก็มีภาพออกมา
อืม
นี่แล้ววันนี้เห็นว่ากลับแล้วล่ะ
ใช่ฮะ
นะนี่ฮะ
ก็เห็นว่าตอนที่ทุกทุกอ่าทุกขั้นตอนที่ที่ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย
นี่ ครับ
มีทุกกำหนดการเนี่ยมีการการจัดรถตู้ก็จะมีฉากกั้น
อืม
มีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อในทุกจุด
ครับ
นอกจากนี้ก็จัดเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์นะฮะ ติดตามคณะผบทบของสหรัฐ อ่า ตลอดการเยือนไทย แล้วก็ไม่มีการเดินทางส่วนตัวออกนอกแผน
ตามกำหนดการเป๊ะแล้วก็ไม่มีภาพหลุดออกมาเลยนะฮะ
เป๊ะ ครับ ครับ
นอกจากไอเนี่ยไปตรวจ swab test ตอนเข้ามาเท่านั้นแหละ
ครับ
เออมีภาพถึงขั้นว่า กระเป๋าเดินทางอะไรต่างๆของทีมงานเนี่ยที่มาประมาณสักสิบคนได้ทั้งหมดเนี่ยนะ
ครับ อืม
ถูกฉีดพ่นยาครบถ้วนเลยเพราะว่าแน่นอนฮะเดินทางมาจากสหรัฐอเมริกาไง
ครับ
ใช่ไหม
อืม
เออแล้วไอ้เชื้อนี้มันก็ไม่รู้มันจะติดขึ้นเครื่องบินมาด้วยเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหม
อืม
เออนี่ฮะก็ถือเป็นมาตรการป้องกันก็ทำให้เราก็น่าจะ พอใจได้ในระดับหนึ่งก็แล้วกัน
ครับ
นะครับนี่ฮะ